เยี่ยม เรามาเริ่มด้วยคุกกี้กัน ง่ายเหมือนปอกกล้วย ย่าจะทำให้ ฉันไม่สัญญานะ แต่ฉันจะลองดู แล้วมันต้องใช้งานยังไง อันกลมๆนี่เพื่ออะไร บางทีอาจจะไม่จำเป็น เอายายหนู เธอกำลังทำอะไรน่ะ ดูนะว่ามันต้องทำยังไง ค่อยๆรีดเป็นแผ่นๆ จากนั้นก็ตัดด้วยวงกลมแล้ววางบนถาดอบ จากนั้นก็เอาเข้าเตาอบ ฉันทำไม่ได้แน่ๆ คิดสิ คุกกี้ต้องเป็นวงกลมใช่ไหม งั้นก็แค่ตัดแป้งโดเป็นวงกลม และน่าจะใช้ได้แล้ว วัตถุดิบที่สำคัญที่สุดก็คือลูกกวาดสกิโตฉันชอบมันที่สุดเลย ทำได้ดีมากหลานย่า แล้วคุกกี้ของฉันเป็นยังไงบ้างนะ ไร้ที่ติเหมือนเคย เยี่ยม ฉันไม่ขอแสดงความคิดเห็น นี่มันคุกกี้ของฉันนี่ นี่มันคือศิลปะ ด้วยความสามารถระดับโปรทำให้มันเกิดขึ้นได้ ดูสิว่าบ้านขนมปังขิงหลังนี้มันสวยขนาดไหน แต่ก็ขอบคุณสำหรับไอเดียดีๆนะ ฉันจะตกแต่งมันด้วยลูกกวาดสกิโต และขั้นตอนสุดท้าย โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ทำให้บ้านคุกกี้นี้ดูเหมือนปกคลุมด้วยหิมะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย หลานรัก นี่ไม่ใช่คุกกี้ของเธอนะ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าไฟกำลังไหม้ เราต้องเอาคุกกี้ออกมาโดยด่วน บางทีอาจจะช่วยชีวิตมันได้ โอ้ไม่นะ ช่วยมันไว้ไม่ทันแล้ว อันนี้คือคุกกี้เหรอ หนูไม่แน่ใจว่ามันจะกินได้ไหม แล้วแล้วเรามีอะไรตรงนี้ ว้าว บ้านขนมปังขิง สวยสุดๆไปเลย แล้วมันก็อร่อยมาก อืม บ้านหลังนี้แหละ ชนะ จะพลาดได้ยังไงล่ะ ฉันคือมือโปร และตอนนี้หนูก็อยากกินเบอร์เกอร์และเร็วๆด้วย ฉันทำได้ หรือบางทีอาจจะไม่ นี่มันเนื้อบดเหรอ แย่น่าขยะแขยงสุดๆ ฉันนึกออกแล้ว แทนที่จะใช้เนื้อบดสุดสยอง ฉันจะใช้อย่างอื่นที่น่ากินกว่า อย่างเช่นช็อกโกแลต มันออกมาดูดีมากเลย เยี่ยม คนอื่นเป็นยังไงบ้างนะ ขนมปังหอมกรุ่นจากเตา แต่ต้องทอดมันสักหน่อย จะได้กรอบๆ คุณย่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับขนมปังกรอบๆหนึ่งและสองเกือบเสร็จแล้ว น่าประทับใจดี และสิ่งที่สำคัญที่สุดของเบอร์เกอร์ก็คือเนื้อฉ่ำๆ ขอยืมเนื้อบดหน่อยนะ ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็แค่จี่ลงไปบนกระทะ และก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง โอ้หลานรัก เธอกำลังทำอะไรนะ ใจเย็นๆค่ะคุณย่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมหนูเพิ่งตัดสินใจที่จะย่างมาร์ชเมลโล่และเพิ่มมันลงไปในเบอร์เกอร์ จากนั้นก็เพิ่มแผ่นเจลลี่ และกดลงไปแรงๆ นี่แหละคือวัตถุดิบทั้งหมดชอบไหมคะ ไม่ใช่คู่แข่งของฉันเลยเพราะฉันทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด ดูเนื้อพวกนี้ก่อนสิ ฉันจะเพิ่มเบคอนลงไปด้วยมันไม่เคยมีคำว่าเนื้อเยอะเกินไป ที่เหลือก็แค่วางลงไปและใส่ชีสอีกชั้น เห็นด้วยถ้าเป็นเบอร์เกอร์ชั้นเดียวมันน่าเบื่อสุดๆแต่ถ้าเป็นหลายๆชั้นล่ะนี่แหละที่ทุกคนต้องการ ใช่แล้วฉันต้องเป็นคนโปรดแน่ๆ มันออกมาดูดีสุดๆโอ้ไม่นะฉันจะไม่ยอมแพ้ ค่อยๆบรรจงวัตถุดิบ แล้วก็ถึงเวลาเพิ่มซอส ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเพราะฉันทำมาจากใจ โอ้เป็นเบอร์เกอร์ที่น่ารักจริงๆ ขอเพิ่มอีกหน่อยมันจะได้กรอบนอกนุ่มใน โอ้ร้านรักได้จากหัวใจวายเอา ไม่เอานะคุณย่ามันดูดีออก ทาดา ว้าวใหญ่จัง เบอร์เกอร์สามชั้นหนูจะลองอันนี้ก่อนเลย อืมฉ่ำสุดๆอร่อย ตอนนี้ก็ตาแก่แล้วเพื่อนยาก อ๋อมันหล่นออกหมดเลย
What?
ช่างเถอะก็ยังมีเบอร์เกอร์เหลืออีกอัน ดูน่ากินมากด้วย มาลองกัน มีทั้งเจลลี่ทั้งนูเทลล่า เยี่ยมแต่เบอร์เกอร์ของเชฟชนะ ยินดีด้วยค่ะ รู้ไหมนี่มันไม่ยุติธรรมเลย ครั้งนี้หนูอยากกินนักเก็ตทุกคนจะทำได้ไหม ง่ายจะตาย คุณย่าเตือนสิ ดูนั่นเจนนิเฟอร์อยากกินนักเก็ต โอ้ได้เลยเริ่มแรกต้องเทน้ำมันลงไปบนกระทะ โอ้ย่าคะแบ่งน้ำมันให้หนูได้ไหม ขอบคุณค่ะ แปลกจังทำไมมันถึงไม่ออก บางทีต้องเขย่าแรงกว่านี้ โอ้เร็วเข้า โอ้ไม่ได้ดั่งใจเลย โอ้ล้านละใครเขาทำกันแบบนั้น เอาละสิ่งที่สำคัญก็คือรสชาติ และเพื่อที่จะทำให้มันอร่อย ฉันต้องทำด้วยความรัก และต้องหมักไก่ก่อนด้วย ด้วยการตอกไข่ จากนั้นก็จุ่มไก่ลงไปในไข่และคลุกกับเกล็ดขนมปัง เยี่ยม ตอนนี้ก็มาทอดกันเลย น่าอร่อยสุดๆ อืมกลิ่นหอมกรุ่น เธอไม่อยากลองเหรอเชฟ เออไม่ล่ะ ฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ฉันทำให้นักเก็ตดูหรูหรา เหมือนกับทองคำเลย และแน่นอนการจัดจานก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง และมันจะต้องอลังการสุดๆ ฉันนึกออกแล้ว ตอนที่เธอไม่อยากเสียเวลาทำอาหาร เธอต้องใช้อาหารแช่แข็งนะสิ ฉันจะห่อนักเก็ตด้วยชีส และฉันจะทำเกล็ดขนมปังที่อร่อยที่สุดจากชีโตส ก่อนอื่นฉันต้องทุบมันให้เละ หลานรัก ระวังหน่อย ไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ โอ้ ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะ มาดูกัน เย้ ใช่เลย ตอนนี้ก็แค่คลุกนักเก็ตกับผงชีโตส และเอามันไปทอด ฉันรับรู้ได้ถึงรสชาติที่มันจะต้องยอดเยี่ยมสุดๆ จนฉันไม่อยากเอามันให้น้องเลย ฉันเกือบลืมไปนะ จะกินนักเก็ตโดยไม่มีซอสมะเขือเทศได้ยังไง ตอนนี้มันก็สมบูรณ์แบบแล้ว โอ้โห นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย นี่มันนักเก็ตทองคำเหรอ แต่รสชาติมันธรรมดามาก เอาละหนูจะลองอันต่อไป เย้ หนูชอบอันนี้มากกว่าอีก แต่ก็ยังมีเหลืออีกอันนึง สีแดง เยี่ยม อืม แถมยังมีชีสสอดไส้ด้วย แน่นอนว่าจานนี้แหละคือผู้ชนะ เย้ ฉันชนะ เห็นนั่นไหม เห็นหรือเปล่า ฉันชนะ ทุกคนทำพิซซ่าได้ไหมหนูอยากกิน ไม่มีปัญหา ฉันทำก็ได้ โอ้พิซซ่า ฉันทำได้ และต้องใช้ซอสมะเขือเทศด้วย ใส่มันลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วแป้ง และตอนนี้ก็เพิ่มชีส ยิ่งใส่ชีสเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อย และแน่นอนอย่าลืมเปปเปอโรนีไม่อยากจะรบกวนนะคะ แต่ดูสิ ฉันเป็นเชฟ แป้งบินได้ โอ้ยมันบินไม่ได้ อย่าเสียใจไปเลยหลานรัก นี่เอาชิ้นใหม่ไป ขอบคุณค่ะคุณย่า อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว พอกันทีกับซอสมะเขือเทศแสนน่าเบื่อ มาลองใช้ครีมมัชเมลโล่ดีกว่า ฉันจะใส่มันลงไปเยอะๆ จากนั้นก็แต่งหน้าพิซซ่าแบบนี้ และแน่นอน ด้วยลูกกวาดสกิตเทิลยังไงล่ะ อะไรก็อร่อยด้วยสิ่งนี้ และฉันก็จะเสร็จแล้ว ใช่ล่ะ พวกเธอคงเห็นแล้วว่าความไม่เป็นมืออาชีพ พิซซ่าของฉันจะเป็นแบบ healthy สุดๆ ไม่มีแล้วแป้งสีขาวๆน่าเบื่อ ฉันทำให้มันน่าสนใจกว่าด้วยแป้งสีดำ ดูนั่นสิ ฉันทำได้มากกว่านี้อีก และตอนนี้เราก็มานวดแป้งกัน ต้องทาแป้งด้วยซอสมะเขือเทศสุดพิเศษ พิซซ่าถึงจะอร่อยเหมือนในร้านอิตาเลียนสุดหรู และฉันจะเพิ่มชีสลงไปด้วย เยี่ยม และก็กุ้ง ยังไม่หมดแค่นี้นะ เพิ่มหอยแมลงภู่ลงไปด้วย อาหารชั้นสูงเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวให้พร้อม อ๋อ ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกันนะ อ๋อ ฉันคิดว่ามันเสร็จแล้ว เยี่ยม มาลองกินพิซซ่ากัน ต้องถูกปากแน่ๆ กลิ่นหอมมาก อ่าก็ไม่เลวนะ เดี๋ยวก็ได้รู้ เดี๋ยวก็ได้รู้ น่าสนใจจัง อี นั่นอะไรนะ นี่มันหอยแมลงภู่จริงๆเหรอ หนูไม่อยากกินมันเด็ดขาด แต่อันนี้สิน่าสนใจกว่าเยอะเลย ดูเหมือนลูกกวาดสกิตเทิล อ่าแต่หน้าตามันดีกว่ารสชาตินะ โอ้แต่ชิ้นนี้สิ ดูเหมือนพิซซ่าปกติ และกลิ่นก็หอมมากด้วย อืม รสชาติอร่อยเหาะเลย ใช่อันนี้แหละผู้ชนะ ยินดีด้วยค่ะคุณย่า ขอบคุณจ้า ฉันคือผู้ชนะ พิซซ่าของฉันดีกว่าอีก ไม่รู้ไม่ชี้ หืมใครมาเคาะประตูนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดเอง สวัสดีไง นี่เงินค่ะ นี่คือออเดอร์ของคุณ โอ้กล่องหนักจัง ฮะเธอสั่งอะไรไปเหรอ อ๋อมาดูกัน ในนี้มีสิ่งที่ฉันสร้างเตียงในฝัน ว้าว เป็นไม้ชิ้นใหญ่มาก วางไว้บนพื้นดีกว่า เธอทำอะไรนะ อ๋อเธอเพิ่งตกลงไปในกอง เยี่ยม ไม้ละแนง โอ้ชิ้นใหญ่มาก อืม เกือบเสร็จแล้ว และแน่นอนเครื่องมือ อ๋อ เจ็บจัง งั้นเอากล่องออกไปดีกว่า มันขวางทาง เธอจะทำอะไรอีก ช่างน้อยแมรี่ เริ่มทำงาน เราจะมาต่อมันแบบนี้ และแบบนี้ ออกมาดูดีนี่ มันจะออกมาสวยงามเร็วๆนี้ ใช่ ฉันเกิดมาเพื่อสร้าง เย้ เตียงสองชั้น ฉันฝันแบบนี้มาตลอดเลย ว้าว เตียงของเธอดีกว่าของฉันอีก
Bingo!
ปิ๊งไอเดีย ตอนนี้ของฉันต้องดีกว่า ซื้อเลย ใช่ ตอนนี้ก็รอเดลิเวอรี่ มันมาแล้ว ไงทุกคน นี่สำหรับเธอ เอาเข้ามาเลย วางให้ดีๆ ว้าว สวยจัง แน่นอน ต่อเตียงเสร็จแล้ว ต่อด้วยตกแต่งนิดหน่อย และเพิ่มไฟ รูปน่ารักน่ารักทำให้มีความสุข และตอนนี้ก็มาเปิดมันกัน ใช่ มันออกมาดูดีมาก ว้าว เช็ดน้ำลายหน่อยเพื่อนบ้าน งั้นใครมีเตียงที่สวยที่สุดกันนะ โอ้ มันเจ็บ แต่เพื่อนบ้านทำอะไรอยู่นะ ห้ามแอบดูจ้า อืม แล้วฉันจะทำอะไรดี ปิ๊งไอเดีย ฉันจะไปหาของตกแต่งจากทุกที่ เช่นผ้าม่านพวกนี้เหมาะมากเลย และผ้าคลุมโต๊ะนี้ก็เหมาะ ถึงแม้ฉันจะไม่มีเงินมาก แต่ฉันก็มีจินตนาการ เยี่ยม ออกมาดูดีไม่น้อยไปกว่าของเจนนิเฟอร์เลย โอ้ย แมรี่ ทำไมเธอถึงโยนอุปกรณ์ไปมาแบบนี้ เธอไปเอาผ้าม่านสวยๆมาจากไหนกัน ตอนนี้ผ้าคลุมโต๊ะจะออกมาเป็นอะไรที่สนุกสนุก ว้าว มันเป็นเปลที่ยอดเยี่ยมเลย แถมยังสบายอีกด้วย ไงเพื่อนบ้าน เป็นไงบ้าง เออเบื่อจัง ปิ๊งไอเดีย ฉันจะออเดอร์อะไรเจ๋งๆ แมรี่ต้องอิจฉาแน่ๆ ย่ากำลังจะไปเปิด สวัสดี ออเดอร์ของคุณมาแล้ว ติดตั้งเลย ตรงนี้และตรงนี้ ได้เลยฮะ ติดลำโพงสองตัว อีกอย่างก็คือไฟ ให้บรรยากาศเหมือนปาร์ตี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย ฉันกำลังรอพวกเธอที่ปาร์ตี้ของฉัน ไงสาวๆ ดูบ้านฉันสิสวยไหม ว้าว เยี่ยมไปเลยเจนนิเฟอร์ นี่มันสบายสุดๆเลย เรากำลังมีปาร์ตี้ส่วนตัวห้ามคนนอกเข้า งั้นก็ถึงเวลาสนุกแล้ว โอ้ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว มันลงมือกัน งั้นก็ ผ้าคลุมโต๊ะ ตามด้วยจานชาม และเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของฉัน เธอกำลังทำอะไรอยู่ มาเปิดเพลงให้ดังขึ้นดีกว่าอ๋อนี่มันอะไรกัน เป็นยังไงบ้างล่ะแมรี่ พอกันที ถึงเวลามาตรการจริงจังแล้ว ยามคะหนูอยากร้องเรียนเกี่ยวกับเสียงดังในห้อง โอ้นั่นสำหรับฉัน สวัสดี มีปัญหาอะไร มากับหนูสิคะ หนูจะแสดงให้ดู พวกเขาอยู่นี่ เสียงดังมากๆเลย
Okay.
เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากัน
Hmm.
เกิดอะไรตรงนี้ นี่คุณคือใคร มีคำร้องเรียนเกี่ยวกับพวกเธอ ฉันรู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไง รับไว้สิ งั้นก็เยี่ยม ฉันว่าฉันพร้อมปิดหูปิดตา ไปก่อนนะ นี่มันอะไรกัน อ๋อ ฉันมีความคิดอย่างอื่น ฉันมีอะไรนะ ลูกโลกเจ๋งๆนี่ และตอนนี้เรากำลังจะทำบางอย่างที่น่าสนใจ ฉันมั่นใจว่าเจนนิเฟอร์ต้องอิจฉาสุดๆ เยี่ยม และเราก็แปะด้วยกาวบนลูกโลก ว้าว นี่เป็นลูกบอลดิสโก้ที่เจ๋งไปเลย ตอนนี้บรรยากาศแบบปาร์ตี้ก็อยู่กับฉันแล้ว เย้ ส่วนซีดีที่เหลือเราจะตกแต่งไว้ที่ผนัง เยี่ยม ห้องของฉันวิบวับมากๆเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเสียงเพลง อืม ฉันขอสนุกหน่อย มันจะเสียงดังนิดนึงนะ หืม เกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว ไปหาแมรี่กันเถอะ ไง เรามาหามาดูว่าเธอมีอะไรที่นี่ มันเจ๋งมากเลย จะทำอะไรอีกดีนะ อ๋อเป็นไอเดีย มีกล่องเจ๋งๆอยู่นี่
Hmm.
และหลอดไฟพวกนี้มันก็เจ๋งมาก และตอนนี้ฉันก็ต้องการสายไฟ เยี่ยม ไฟสวยๆตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แค่ต้องเอามาตกแต่งไว้รอบๆ เธอจะทำอะไรนะ เย้ น่าดูสุดๆ มันเจ๋งมากเลย ฉันรักบ้านของฉัน พอกันที พนักงานเหรอคะ มาเร็วๆค่ะ
Okay.
ฉันต้องการทุกอย่างที่ส่องสว่างได้ ไม่ให้น้อยหน้าไปกว่าเพื่อนบ้านของฉัน ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ เยี่ยม มันทำงาน
Oh, thank you.
นี่สำหรับคุณ ขอบคุณมาก ว้าว สวยจัง สวยกว่าของเธอใช่ไหม โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ ไฟไหม้ เราต้องใช้ถังดับเพลิง เราจะต้องดับไฟกัน ไม่ต้องห่วงนะเจนนิเฟอร์ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ฮะ เรียบร้อย แต่บ้านของฉัน พังหมดเลย เสียใจด้วยนะเจนนิเฟอร์ แต่เธอมาอยู่ที่บ้านของฉันได้นะ
Okay.
ก็ได้ ไปบ้านของเธอกัน ที่นี่มันเจ๋งมันเหมือนกันใช่ไหม ใช่เลย นี่มารู้จักเพื่อนของฉันสิ โอ้โห น่าสนใจ
Hey.
อย่าแตะต้องนะเดี๋ยวพัง หนูอยากให้ทุกคนทำโดนัท ได้เลย ฉันพร้อมแล้ว โอ้ ย่าทำได้ทุกอย่างจ้า ย่าจะเริ่มจากทำโดนัทด้วยอุปกรณ์พิเศษทั้งสะดวกและก็รวดเร็ว แค่เทแป้งลงไป โอ้ใช่ ขนาดฉันก็ทำได้ แค่โดนัทของฉันจะมีสีสันสดใส เพราะว่าแบบนี้สนุกมากกว่า หลานย่าเธอนี่เป็นนักประดิษฐ์จริงๆ ถามจริง มัวแต่เพ้อเจ้ออะไรกัน โดนัทจริงๆควรจะเป็นสีดำ ฉันเดิมพันว่ามันอร่อยมาก และมันเข้ากันได้ดีกับสีแดงที่สุด ฉันเลยจะเคลือบโดนัทด้วยแยมสีแดง และก็เพิ่มสีขาวอีกนิดหน่อย มันจะยิ่งสวยขึ้น ติง มาช่วยฉันที เอาชามลึกๆมาให้ฉัน พอ จากนั้นก็เทน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป จากนั้นใช้กระบอกฉีดยา เพื่ออะไรนะหรอ เดี๋ยวจะได้เห็นด้วยตาตัวเอง คุณย่าอยากเห็นอะไรเด็ดๆไหม ดูสิมันคือเลือด โอ้ ฝันร้ายชัดๆ คุณย่าตั้งสติก่อน ไม่เอานะมันก็แค่น้ำเชื่อม ทำไมต้องทำให้คนแก่ตกใจด้วย ฉันกำลังตั้งใจเพื่อหลานสาวของย่า อยากให้เธอได้ชิมโดนัทที่ไม่เพียงอร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นโดนัทที่สวยอีกด้วย โอ้ ถามจริงถ้าเป็นย่าย่าคงเป็นลมแน่
Yummy.
ทีนี้ย่าจะแสดงให้ดูว่าโดนัทปกติควรมีลักษณะอย่างไร อันดับแรกก็คือไม่จำเป็นต้องให้เป็นสีดำนะ และเรื่องความสวยงามแค่มีน้ำตาลไอซิ่งนิดหน่อยก็พอแล้ว ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน
Oh.
ที่สวยก็คือโดนัทของฉัน ดูสิ มันร่าเริงมากเมื่อได้มอง แต่เพื่อให้สนุกยิ่งขึ้น ทำไมไม่ลองโรยน้ำตาลหลากสีบ้างล่ะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องเปิดขวดบ้าๆนี่ก่อนนะ เราเข้า โอ้ นั่นไง เปิดเต็มหน้าเลย ตลกจังเลยนะตอนนี้ โอ้ ที่สำคัญก็คือมันเป็นที่โดนัทด้วย มาโก้ถึงเวลาเลือกผู้ชนะแล้ว โอ้ พระเจ้า เวนส์เดย์ทำโดนัทแบบสไตล์ของตัวเองอะ แต่ว่ามันดูน่าขนลุก แต่จริงๆแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะ อยากรู้จังว่านี่คืออะไร ใช่แล้วมันคือน้ำเชื่อม ไอเดียเจ๋งมาก คุณย่าตอนนี้หนูจะลองโดนัทของคุณย่านะคะ พูดตรงๆมันธรรมดาเกินไปอะ และนี่คือโดนัทของพี่สาว ดูน่าสนใจมากๆ หวังว่ารสชาติจะดีเหมือนกันนะ อืม นี่คือโดนัทที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาก่อนเลย พี่สาวชนะแล้ว ขอบคุณนะมาโก้ โอ้เวนส์เดย์หยุดหลอกย่าได้แล้วนะ หนูต้องการเครื่องดื่ม ขอแบบอร่อยแล้วก็สวยด้วยนะคะ ได้เลยจ้า ไม่มีปัญหา ได้สิ ฉันจะทำเครื่องดื่มจากสิ่งที่มาโก้ชอบมากที่สุด ก็อย่างเช่น ลูกอม Toxic Waste มันไม่ใช่แค่ลูกอมเฉยๆนะ แต่ว่าเราต้องละลายมัน เรียบร้อย เปิดสิ มาดูกัน ใช่แล้วสำเร็จนี่คือสิ่งที่เราต้องการ จากนั้นก็ได้เวลาเพิ่มลูกกวาดสกิทเทิลส์ ไม่ต้องสงสัย ใครๆก็ชอบลูกกวาดนี้ทั้งนั้น แต่ก่อนอื่นต้องแยกสี และจากนั้นก็เอามาใส่ในแก้วที่สดใสของเรา ทีนี้ก็ถึงเวลาของสไปรท์ แล้วมันจะเปิดยังไงอะ ไม่ได้เลย โอ้ต้องใช้กิ้มติดผม เอ้ย อะไรกันเนี่ย เปียกแล้วก็หวาน โอ้น่าสงสาร ไม่เป็นไรค่ะ เพิ่งอาบน้ำสไปรท์มา เทใส่แก้วและจากนั้นก็เพิ่มวิปครีม และขนมอีกนิดหน่อยก็ไม่เลว ทันแทนผลงานชิ้นของฉันพร้อมแล้ว โอ้เก่งมากจ้า แต่เครื่องดื่มของเธอไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ แต่ว่ามาโก้ต้องการวิตามิน เพราะงั้นเครื่องดื่มต้องมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด ผักมีวิตามินสูง และทำไมไม่ทำสมูทตี้ผักล่ะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นและจากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด กลิ่นหอมมาก ย่าแน่ใจว่ามาโก้ต้องมีความสุข ไม่ค่อยแน่ใจนะ ส่วนฉันจะเริ่มทำจากน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ เทใส่แก้วทำให้สวยงาม ต่อไปก็ใช้สไปรท์ที่ย้อมด้วยน้ำเชื่อมสีเขียว ติงฉันต้องการความช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งไปขโมยวิปครีมมาให้ฉัน สักวันย่าจะเอามันไปทิ้งหน้าขนลุกจริงๆแล้วมันยังขโมยครีมของฉันไปด้วย ย่าจับตาดูอยู่นะ ขอบคุณแกทำได้ดีมากอีกครั้งหนึ่งพวกนั้นแค่ล้อเล่นนะมาทำต่อบีบวิปครีมที่เครื่องดื่มและจากนั้นก็ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตาฉันคิดว่ามันออกมาเจ๋งมากๆมาโก้ลองได้แล้วโอ้โห เวนสเดย์มีการนำเสนอที่แปลกใหม่สุดๆเหมือนเคยเลย น้ำออกมาอร่อยมากๆและเยลลี่ก็ด้วย
Mmm, yummy.
ดีจังหนูชอบนะ
Oh.
คุณย่าทำน้ำผักรวมมิตรมาให้หนูอีกแล้ว ย่าก็รู้ว่าหนูไม่ชอบแบบนี้ เอ้ยเหม็นเขียวผัก โอ้โหส่วนพี่สาวมีอะไรเจ๋งๆมาอีกแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงนะ อร่อยมากเลยพี่สาวชนะอีกแล้วโอ้เย่ ฉันชนะอีกแล้วครั้งนี้ ในครั้งนี้เซอร์ไพรส์หนูด้วยพาสต้าแสนอร่อย
Okay.
ฉันนึกอะไรได้แล้วล่ะ โอ้คุณย่าหยุดนอนค่ะได้เวลาทำอาหารแล้ว โอ้พาสต้างั้นเหรอสบายมากไม่มีอะไรง่ายไปกว่าทำสปาเกตตี้ให้หลานสาวของย่าอีกแล้ว รู้อะไรไหมว่าจะวัดยังไงว่าน้ำร้อนหรือยังติงต้องช่วยฉัน หยุดต่อต้านได้แล้วแกไม่มีความรู้สึกนี่นะ อาจจะมีนิดหน่อยมั้ง น้ำร้อนแล้วจากนั้นก็ใส่เส้นได้ สปาเกตตี้สำเร็จรูปน่าเบื่อ ฉันทำเองดีกว่าฉันมีแป้งอาจิ้ว โอ้ตอนนี้ใครๆก็มีแป้งทั้งนั้น อย่าดุหนูนะคะคุณย่าไม่ได้ตั้งใจค่ะก่อนอื่นก็ต้องทำแป้ง และจากนั้นก็ตอกไข่ลงไปในรู
Oh my.
ทีนี้ก็นวดนวดนวด แป้งพร้อมแล้วล่ะ ถึงเวลาใส่สี ทำให้มีสีสันสดใสยิ่งขึ้น และจากนั้นก็รีดด้วยอุปกรณ์พิเศษ และเราจะมีเส้นหลากหลายสี สวยจังเลย เกือบจะพร้อมแล้ว อย่าคิดว่าเราต้องทำอาหารด้วยความรัก โอ้พอไอน้ำอย่ามองไม่เห็นอะไรเลย อย่าใส่ซอสหรือยังนะ เปล่าค่ะคุณย่ายังไม่ได้เปิดเลย โอ้ โอ้อะไรกันเนี่ย แย่ที่สุดเลยเวนสเดย์ดูสิ เธอชอบเห็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณสำหรับผ้านะ ในที่สุดย่าก็สามารถกลับมาทำพาสต้าได้แล้ว เพิ่มซอสมะเขือเทศเท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้า เก่งมากค่ะคุณย่าดูน่าเบื่อ รู้อะไรไหมว่าทำให้น่าสนใจได้ยังไงมันต้องเป็นสีดำ ติงเอาสีมา คุณย่าทำให้ฉันนึกไอเดียที่น่าสนใจได้ ทำไมไม่เพิ่มความน่ากลัวให้กับมื้อนี้ด้วยซอสมะเขือเทศ และดวงตาคู่สวยเป็นไงคะ โอ้นั่นมันน่ากลัวมากเป็นย่าคงไม่กินแน่ คนละเรื่องเลยเส้นหลักสีของฉันหวังว่ามาโก้จะถูกใจนะ เวนสเดย์เมื่อไหร่จะหยุดทำให้หนูกลัวสักทีอะ แต่มันดูน่าสนใจเหมือนเคย แต่พาสต้าไม่อร่อยเลย คุณย่าทำสปาเกตตี้แบบคลาสสิกกับซอสมะเขือเทศ อร่อยมากๆ โอ้หลานรักของย่า
Oh my.
โอ้โห เส้นสดใสและก็สวยมาก หวังว่าจะอร่อยเหมือนกันนะ อร่อยมากเลย พี่ตั้งใจเพื่อเธอเลยนะ พี่สาวชนะอีกแล้วอะ วันนี้โชคดีสุดๆ โอ้เวนสเดย์ย่าเกือบลืมแน่ย่าเอากิ๊บติดผมมาให้เธอด้วยนะจ๊ะ มันเข้ากับเธอมากเลยล่ะ ฉันไม่ใส่ของจุกจิกแบบนั้นหรอก
Oh.
และครั้งนี้หนูขอซีซ่าสลัดค่ะ สบายมาก อย่ารู้วิธีทำสลัดนะ ฉันจะพยายาม ที่สำคัญสำหรับซีซ่าสลัดก็คือกะหล่ำปี ไก่ และแน่นอนต้องมีขนมปังกรอบด้วย แต่สำหรับย่านี่ไม่ได้เลยเพราะว่ามันแข็งเกินไป และก็ขูดชีสเพิ่มเยอะๆ อย่ารู้ว่ามาโก้ชอบมากๆ ฉันจะทำของขวัญฤดูใบไม้ผลิให้น้องมาโก้ มันจะไม่ใช่แค่ซีซ่าสลัดธรรมดาแต่ว่ามันคือดอกไม้ที่กินได้ โอ้เวนสเดย์ดูสิไอเดียของเธอเจ๋งมากเลย ไม่เห็นมีอะไรเจ๋งเลย ไอเดียของฉันต่างหากที่เจ๋งจริงๆ ฉันจะทำสลัดใส่พริก ใส่วัตถุดิบทั้งหมดลงไป ลิ้นแตงกวา และก็ลูกตาจากมะกอก ดูสิออกมาเป็นกบตัวน้อยแสนน่ารัก มาดูกันว่าทุกคนทำอะไรมาบ้าง โอ้โห พี่มีไอเดียที่เจ๋งมากๆเลย แต่ว่ารสชาติมันเหมือนผักเฉยๆอะ โอ้คุณย่ารู้วิธีทำซีซ่าสลัดที่อร่อยที่สุด ใช่ วันนี้ก็เหมือนกัน อร่อยมากเลยค่ะ เวนสเดย์น้ำมันอะไรมะกอกเหรอ หนูเกลียดมะกอก อะ คุณย่ายินดีด้วยค่ะย่าชนะแล้ว โอ้ในที่สุด ย่ารอคอยมาตั้งนานแน่